ดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดทุกคนอยู่เด้อ อืม เพิ่มเติมคือคิดถึงมาก ฟังแต่เสียงมากโลด <laughs> มาก มากแล้วมากอีกติ เออ เป็นจั่งใดกันแน่น้อ เออ เป็นจั่งใดกันแน่ ครอบครัวเป็ดนรกเป็นจั่งใดกันแน่ หือ สร้างละครเรื่องหยังขึ้นมาอีก เออ สร้างไปสร้างมาเบิดเรือนเบิดซานเบิดที่เบิดทาง <laughs> อือ อีหมอนผู้สร้างโลกใหญ่ อีหมอน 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 นะ คนที่สาปแช่งคน คนที่อันนี้ อั่น เว้าให้คนนั่น บ่แม่นลูกทรพีมึงบ่อีหมอน มีอีหมอน บ่แม่นโคตรเหง้าศักราชมึงบ่อีหมอน อีหมอนหีโกน ก็บ่แม่นโคตรเหง้าสูบ่ เว้าเทิงสาปเทิงแช่งเว้าสมปี เออ ให้คนอื่นที่เขาบ่รู้จักเขานั่น นะ ถ้างั้นมึงก็อย่ามาแสดงออกมาทางโซเชียล อีหมอน อืม มึงอัดคลิปแล้วมึงอักมึงไว้ผู้เดียวเป็นหยังอีหมอน นะ มาหาสแต็กทางอันโซเชียลมึงก็ต้องยอมรับตัวอีหมอน เออ อันทุกสิ่งทุกอย่างแสดงว่าลูกมึงสาปแช่งคนมามันเข้าพวกมึงเบิดบ่ เออ มันก็แม่นขนาด อืม นะ นี่ขนาดบ่ฮู้จักหน้าตาบ่ฮู้จักเขา เออ พวกมึงยังด่าเขาได้ชอดๆๆๆๆๆปุ่นตัว เออ บัดนี้พวกอันนั้น พวกกูเห็นนี่ เห็นพวกมึงนี่ เป็นหยังพวกกูสิด่าบ่ได้ ฮะ มันคาฟ้าบ่สิด่าบ่ได้ อยากด่า มีปัญหาบ่อีหมอน เฮ้ยอีหมอน มีเหรอลูกมึงอันเอาเงินให้มึงมันสิบ่ถ่าย ให้สลึงเดียวมันก็ถ่ายอยู่แล้วล่ะ นะ อันนี้คันว่าว่าเอ้ย มีแต่มันซื้อให้สแต็ก กูก็เห็นแต่มันไปสแต็กอยู่สามตัวมัน มาเว้าเอาหน้าเอาตา นะ มึงสิมาเว้าเอาหน้าเอาตาตอนนี้มันสายแล้วอีหมอน เรื่องซั่วๆของลูกมึงก็มีแต่มึงได้ล่ะขายมันออกมา มีแต่มึงเว้าได้ล่ะ อันนั้นสันดานลูกมึงแต่ละอีแต่ละตัว มันเป็นสันดานแบบใด มันซั่วแบบใด มันเนรคุณแบบใด ก็มีแต่มึงตัวสาวออกมา ตอนนี้มึงสิมาปกป้องมันหาสแต็กหยัง ตอนที่มึงเฮ็ดมึงคือบ่คิด ตอนที่มึงเว้าอันขายหน้าลูกมึงมึงคือบ่คิด มึงสิมาแก้หน้ามันแทนมันหาสแต็กหยัง นะ คำเว้าของมึงละส่วนหนึ่งเฮ็ดให้คนซังลูกมึงน่ะอีหมอน หีโกน อืม หีโกน <laughs> <laughs> อีสร้างโลกใบอันหกใบบ่ ลูกแต่ละตัวมีแต่อันนั้น ผู้ซัวๆอืม นะ ซัวในครอบครัวบ่พอมาซัวบนโซเชียลอีกเฮ้ยพวกซัว อืมซัวบ่บ่นยะบันยัง บุญ จังมึงมันต้องอันอันเข้ากันกับบักอันลูกเขยอันนั้นสมแจนชอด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 นั่นมึงมักจังซั่นดอกอีหมอน หีโกน เออ อืมสมพ่อจนบ่มีหม่องซุกหัวนอนเนาะลูกมึงดีหลายแต่ละอีละอีอืม ทางอีหาลิ้นยาวก็สิขายบ่บานที่นี่ สิขายสิมาถืออันขายทีมาซื้อสแต็กบ่บานเฮ้ยหมอน กูก็เห็นแต่พวกสูนี่แล้วบ่อยากมีเฮียนมีซ่าน เออ นะอยากเศร้าไปเรื่อยๆบ่หลาย ที่เศร้าไปเรื่อยๆคือบ่มีนี่ เออบ่มีหม่องซุกหัวนอนเด้ ดูถูกคนไว้ว่าเขาบ่มีหม่องซุกหัวนอนเด้ เออบัดนี้บ่มีหม่องซุกหัวนอนเอง แล้วมึงอันอันเฮ็ดเฮียนกับสีพันในลอกอยู่เดอันนั้นถือเขายึดแล้วว้ายรักษาบ่ได้ว้ายอีเป็ดอีสัว <laughs> อีลีนตัวเนาะทุกคน บัดนี้เด้ออีเตี้ย อีแขกแขวแม่ง อีลิ้นยาวอีหีหนองใน กูสิบอกให้ สิ่งแรกที่อันดับแรกที่มึงเว้าอันนั้นให้อ้ายเขยมึงกับมึงตัว เออ มันมาสีมาเซิงมึงเทิงรถ มันมาบอกฮักมึงว่ามึงเป็นฮักแรก ก็ออกจากปากมึงตัวมึงคือบ่คิดก่อนมึงสิเอาเว้าอะ เขาเป็นคนดีแล้วบ่ตอนนี้ มึงคือบ่เก็บไว้ก็ออกจากปากมึงตัว คนที่มึงแทงข้างหลังก็คือเอี้ยมึงคือโตมึงเอง เด้ออีหีหนองในอีลิ้นยาว เรื่องบ่สมควรเว้ามึงก็เอาออกมาเว้าทางโซเชียล อีลิ้นยาว อ้ายเขยบอกฮักว่าเคยเป็นฮักแรกของเพิ่น อ้ายมีความในใจอยากบอกโต พุ่นตัวอืมเวลาเพิ่นนั่นนั่นนี่ เวลาเพิ่นเว้าบ่คิดตอนนี้หาว่าเขามาใส่ร้ายใส่ไฟ มึงล่ะใส่ร้ายใส่ไฟอันดับแรกเลยนั่นอีเอ็นเตี้ย อีแคะแขวแมงอีลิ้นยาวอีหีหนองในมึงคือบ่เก็บความลับมึงฝังไว้กับลูกมึงอันนั้นที่มึงจกออกนั่นเฮ้ยอีหีหนองใน อีล้าน ฮะนี่คำว่าอันหีหนองในคำว่าล้านคำว่าอันอันอันลูกขาลูกออกมีแต่อีหมอนล่ะขายหน้าพวกมึงออกมานั่น นะ พอเขามาเว้าต่อเขาผิดบัน เออทุกสิ่งทุกอย่างมันออกจากปากพวกพวกมึงนั่นละเบิด พวกมึงคือบ่บังไว้ในความซัวของพวกสูนั่นคือสาวออกมาสาวออกมาแท้ ตอนนี้สิห้ามให้คนเว้าคนว่า มึงเป็นไผสิมาห้ามให้เขาเว้าเขาว่า คันมึงเฮ็ดโตดีเขาสิเว้าบ่ เรื่องซั่วๆเรื่องเน่าๆของพวกสูในครอบครัวสูอั่นสูฆ่าลูกสูถิ่มเออไอ้เขยบอกฮักน้องเมียโน่นนี่นั่นน่ะถ้าเกิดสูบ่เอามาเว้าไผสิไปฮู้ถามแน่ ฮะซุมตอแหลตอแหลไปตอแหลมาจน บ่มีหม้องหม้องซุกหัวนอนบ่ตอนนี้หือ อีห่านี่ยังก็เป็นหนี้เป็นสินได้เล่นเล่นลิ้นยาวสมหน้าเนี่ยเออ นะสิอยากได้อันผัวดีๆสักคนบ่โอ้ยเขาบ่เอาดอกมึงนั่นกูสิบอกให้เพราะหยังติ เพราะตราบใดที่มีอีหมอนอยู่นั่นจ้างให้มึงก็บ่ได้ นะ อีหมอนวงการเอออีกอย่างนึงมึงอะซัว นะคนจากมึงบ่สิมาอันพ้อคู่ครองที่อันเหมาะสมนั่นเป็นไปบ่ได้ นะแม่นพ้อดีๆมึงก็อยู่นำมึงบ่ได้อีลิ้นยาว นะ พูน ผัวเขาแต่งให้มึงก็ยังบ่เอา ที่นี่อยากได้ไผสิมาดีกับมึงเฮ้อมึงผ่านมาเท่าใดอีกไปเซิงกับอ้ายอันนั้น ไอ้เขยอีกโอ้ยสารพัด เขาสิอยากใกล้บ่ประวัติเน่าๆคือมึงนั่นกูถามมึงแน่ฮะ อีล้าน อีหีน้องใน เออเว้าสมอยสมอยคือคือแต่ว่าเอ้ยรักอันนั้นสี่ฮอดหันรักฮอดอันสี่เซิงอันไอ้เขย <laughs> อีห่านี่ก็สิเติมนึงอยู่ตัวก็สิอ้อยเขาส่วนหนึ่งตัวอืมตอนนี้สิมาห้ามคนบ่ให้เว้าเรื่องของไอ้เขยไอ้เขยเป็นคนดีว่าซั่นว่าเฮ้ยก็เป็นคนดีแล้ว คนดีตอนใดตีคนดีตอนมึงได้สี่มันเด้เออแม่นบ่เฮ้ออีลิ้นยาว ปากมึงนั่นมันปากสกปรกเป็นมึงสิเว้าไปคำใดแม่นบ่ สุดท้ายก็มึงเป็นคนออกเว้าออกมา เรื่องบ่สมควรเว้ามึงก็เว้าขนาดมึงก็บ่เก็บไว้ เฮ้อมึงก็บ่เก็บไว้ปันหีอยู่ในศีลอีภาคมึงสาวออกเป็นหยังตอนอีเขยเป็นคนดีว่าซั่นว่าอืม ดีแต่ตอนเขาสี่มึงอีคันอืมคันกูว่า <laughs> ซุ่มซัวเฮ้ย มันเบิดเนื้อเบิดตัวโทษ เอฟ ซี เหรอ ว้ายโทษก็ได้แต่โทษจ้าเพราะสุดท้ายสู้เบิดตัวเองเออนะแม่นสูจะบอกว่าคนเฮ็ดให้สูอันล่มจมเฮ็ดให้สูเบิดตัว สูก็ได้แต่เว้าเพราะว่าบ่มีผู้ใดไปใส่เงินนำสูบ่มีผู้ใดไปอันนั้นอยู่ใกล้สูเข้าใจบ่ผู้เขาไปใกล้เขาก็ถอยออกมาเพราะเขาเห็นความซัวความระยำของพวกมึง นะ ฮักกันล่ะอย่าแหกกันดูหลายเออแหกหน้ากันเรื่อยเด้ทุกคน บ่แหกหน้ากันจังไดย่านกันได้ลื่นย่านกันได้ดีเออทางอีห่าเป่าเปียกกับอิจฉาน้องเออ แต่ว่าอีลิ้นยาวมันบ่อิจฉาดอกเพราะว่าอีเป่าเปียกมันบ่มีหยังให้อิจฉา นะ มันบ่มีหยังให้อิจฉาคันมันนั่นนั่น อิจฉาบ่อิจฉาเรื่องหยังอีนั่นเร่ร่อนบ่มีเฮียนบ่มีซานบ่มีหม้องซุกหัวนอน ไปเมืองพุ่นไปเซาหม้องนอนหม้องซุกหัวนอนก็พูน หม้องคนบ่เที่ยวหม้องอันผีผ่านพุ่นเออซุนี้มันต้องไปอยู่กับผีกับสางเนาะมันเป็นเปรตเนาะ มันอยู่กับคนบ่ได้ ก็ลองเบิ่งทุกคน สิอยู่ได้จักน้ำ อะบ้านเช่าอันอยู่ไทยก็เช่าไว้ให้หมา อยู่พุ่นเด้บ้านที่นี่อยู่พุ่นก็เช่าไหนสิค่าน้ำมันรถไหนสิค่าเติมเน็ตไหนโอ้ยจิปาถะใส่ไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็เบิด นะ ใส่ไปใส่ไปทุกมื้อมื้อนึงหายังบ่ได้ทอนอันมื้อใส่ พวกเจ้าคิดเบิ่งว่าเงินมันสิบ่เบิดได้จั่งใดเออก็เงินก้อนที่ว่าสิเอาไปอั่นคืนเพิ่นนั่นล่ะ เออ นะ เอาไปมาก็เลยสิเอามาใช้เบิดอืมซื้อหยังก็บ่กล้าเปิดเผยเด้สิกล้าเปิดเผยได้จั่งใดทุกคนอืมเขาจ้องมองอยู่ตอนนี้กำลังเฮ็ดตัวแบบอนาถาบ่มีสแต็กไงเออเพื่อตบตาหลอกเอาอันข้างหลังเด้ เออไปคุยกับฮัลโหลฮัลโหลหุ่นตัวอยู่ข้างหลังพุ่นตอนนี้วุ่นวายอยู่ข้างหลังสิหาเงินหาเงินก่อนหาเงินล้าน ไปใช้หนี้ว่าซั่นเออตอนนี้ต้องเฮ็ดตัวตกอับเนี่ยจักหน่อย เพื่อสิได้คุยกับ เอฟ ซี ทางเมืองนอกได้โอเค อืมผู้ละหมื่นผู้ละแสนก็ว่าไป แม่นบ่ล่ะทุกคนเฮ้ย เฮ็ดโตต้องเฮ็ดโตให้ตกอับเขาไว้ นะ เอ้าขนาดซื้อรถซื้อลาก็ยังบ่กล้าบอกเนาะเออแม่นบ่ตอนนี้อยากได้ที่อยากได้ทางอืม อยากได้ที่อยากได้ทางอิลิ้นยาวบอกให้โอนเงินมาเอาอิลิ้นยาวมันก็ฮู้เนาะว่าเขาอันซุ่มนั่นสองตัวนี่มีเงินมันก็มีเงินก้อนอยู่นี่ล่ะทุกคนก็คิดเบิ่งไปหยัง เงินหกแสนมานี่ไปขายที่อีกขายพวกอันนั้นของใช้ของสอยในเฮียนอีกขายรถกระบะอีกจิปาถะ เงินนั่นมีหลายแสนพร้อมพุ่นละ อืม นะตอนนี้ แต่สิหาหม่องซื้อหม่องซุกหัวนอนเหรอ เออบักตาบนี่มันสิซื้อบ่แล้วอยู่ฝั่งทางพุ่นเพราะมันบ่มีกรรมสิทธิ์ เอออาจสิหาทางพีกเอ้ยก็บ่แน่เออ แม่นบ่ล่ะทุกคนเว้ย แต่อื่นใดแล้วแต่เรื่องของพวกมึง <laughs> เพราะเพราะสุดท้ายพวกมึงก็ได้ สะพายกระเป๋ากระสอบอันสีรุ้งไปเองนะเว้ยเนรเทศตัวเองบักผีน้อยกับผีน้อยเปลี่ยนกันเป็นผีน้อยช่วงนี้ <laughs> มีผีกองก้อยน้อยพร้อมตัวหนึ่งแถมไป <laughs> ไว้ไปก่อนจ้ามาสำนีล่ะภาพ พ่อหอมปากหอมคอโอเคจ้าสวัสดีจ้า